คุณผู้ชมค่ะ มาพบกับน้องออมสินอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องออมสินไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ แต่งหน้าน้องออมสินไม่ได้มารีวิวนะคะ น้องออมสินแค่คิดถึงคุณผู้ชมเฉยๆ ก็เลย มาเล่นด้วยเฉยๆนะคะ เดี๋ยวน้องออมสินน่ะจะให้แม่เอาคลิปนี้ลง YouTube โอเคไหมคะ ถ้าใครโอเค บอกมาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวงั้นน่ะครั้งหน้าน้องออมสินจะเอาอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชม ได้ดูอีกนะคะ แต่น้องออมสินน่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ งั้นเดี๋ยว รอให้คุณพ่อของน้องออมสินมาก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวน้องออมสินเนี่ยจะให้คุณพ่อเนี่ย
ไปเฮ็ดจั่งซั้นเอ้า
ถ่ายวิดีโอที่น้องออมสินขี่สกูตเตอร์ลง YouTube นะคะ เพราะว่าน้องออมสินไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยจริงๆนะคะ
เบิดแล้วเอา เศร้าก่อน เอาละบ่
บอกเลยทีเดียวว่า น้องออมสินไม่มีอะไรมันแนะนำคุณผู้ชมอีกเลยนะคะ งั้น น้องออมสิน
ว่าแม่นสิกินข้าว
เดี๋ยวอีกสักพักน้องออมสินน่ะก็ จะไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องออมสินไม่อยู่คุยกับคุณผู้ชมเฉยๆ น้องออมสินไม่มีอะไรมากมายนะคะ น้องออมสินแค่ มาคุยเล่นกับคุณผู้ชมเฉยๆค่ะ
เอามีอิ่มไปเอาอีกบ่
จะไม่มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถ้าคุณแม่ว่างๆเดี๋ยวน้องออมสินเนี่ยนะคะจะอัดคลิปแต่งหน้า ให้ประมาณ สัก สี่ อี พี
ยุ่งเด้อลูกยุ่งเด้อมวนมันสิมื่นหัวแตกเด้ออ่อนหมดการจะพาน้องไปทางนั้นมันสิมื่นมันมีน้ำไปทางนั้นบ่ได้นะ
เลยไหมคะหรือว่าสามอี พี ดี งั้นน้องออมสินขอประมาณสี่ อี พี เลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยนะคะน้องออมสินเนี่ยนะคะ
สิมื่นหัวแตก
จะอัดให้แต่น้องออมสินมีอย่างหนึ่งที่จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ทุกครั้งที่น้องออมสินอัดคลิปเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงที่มันแบบว่ากองแกงงองแงงอะไรไหมคะเพราะว่าน้องออมสินก็ขอโทษตรงนั้นด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าน้องออมสินไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะงั้นน้องออมสินไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ